สวัสดีครับ iSkull นะครับ วันนี้จะรีวิวตัวสายนาฬิกานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนัง FIRANO นะครับ ตัวนี้เป็นหนังจากฝรั่งเศส นี้คุณสมบัติของตัวหนัง FIRANO นะครับ อันนี้จะเป็น หนังที่เป็นลักษณะ การอัดลายนะครับ นี้เนี่ยมันจะมีลายที่เป็นเฉพาะของเขา ตัวนี้จะ ช่วยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็ดู luxury ขึ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยของเราเนี่ยจะมีการ ใช้ หนังแกะ ในการที่จะบุด้านหลังนะครับ เวลาใส่เนี่ยจะทำให้ ได้รับความรู้สึกของความนุ่มนะฮะ แล้วก็จะทำให้ใส่สบายขึ้นนะ โอเค ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ตัวสายที่ทำมาสามารถใช้ได้นะครับ ทั้งตัวที่เป็น lug ธรรมดานะครับ lug ธรรมดาก็คือ lug ด้านหลังนี้นะครับ ขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 22 มิลนะครับ แต่กรณีที่ต้องการ custom ครับ ก็แจ้งแอดมินมาได้นะครับ ที่ LINE @iSkull นะครับ อันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำ custom ขึ้นมาใหม่สำหรับนาฬิกาทุกรุ่นได้นะครับ แต่ว่าลองมาดูก่อนเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยมันเป็น lug พิเศษก็อาจจะมีปัญหานะครับทำได้ทำไม่ได้ก็ทักแชทมาคุยกันก่อนนะครับ โอเค เราลองมาดูนะครับ เวลาเราใส่นะครับลงบนตัวที่เป็นตัวเรือนเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถ ใช้ได้นะครับ กรณีที่เรามีนาฬิกาที่มีไซส์เท่ากันก็คือตัวที่เป็น 22 หรือว่า Apple Watch ตัวที่เป็นเวอร์ชัน7 นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นอะแดปเตอร์เนาะ เราก็ใส่เข้าไปสำหรับการใช้งานตัวที่เป็น Apple Watch ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราถอดนะครับ ตัวที่เป็นอะแดปเตอร์ออกนะครับ เราก็จะสามารถใช้ได้นะครับ กับตัวที่เป็นนาฬิกาปกติด้วยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ Seiko นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้ ก็จะได้อารมณ์ของ Luxury นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาเราสังเกตนะครับ แบรนด์เนี่ยมักจะชอบเอาหนังตัวเนี้ยไปทำนะครับ ตัวที่เป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นพวก accessory นะครับ ที่จะดู Luxury นะครับ โอเคครับ